สวัสดีค่ะรับชมข่าวสักครู่ตั้งแต่ช่วงเช้ายังคงมีประชาชนจากทั่วทั้งประเทศทยอยเดินทางหลั่งไหลมาร่วมเฝ้าส่งเสด็จอย่างไม่ขาดสายตลอดเส้นทางการเคลื่อนพระบรมศพเพื่อร่วมกันน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดไม่ได้ติดตามรายละเอียดจากคุณปัจจรีสวนสิงห์พงศ์รายงานสดเข้ามาค่ะ
บรรยากาศที่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยขณะนี้นะคะยังคงมีประชาชนที่ทยอยเดินทางมาอย่างต่อเนื่องเพื่อแสดงความอาลัยและน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ค่ะในขณะที่บรรยากาศโดยทั่วไปนั้นเป็นไปด้วยความสงบเรียบร้อยการจราจรยังสามารถสัญจรได้ตามปกติในขณะที่เจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยนะคะยังคงจัดเตรียมสถานที่รวมไปถึงอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนที่เดินทางมารอเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จขบวนเคลื่อนพระบรมศพค่ะ บรรยากาศที่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยนะคะหลังจากที่ประชาชนค่ะได้ทยอยเดินทางมาที่โรงพยาบาลแห่งนี้ตั้งแต่ช่วงเช้าต่างจับจองพื้นที่เพื่อรอเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท รับเสด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในเวลา 15:30 น.ก่อนที่จะมีพิธีการเคลื่อนย้ายพระบรมศพในช่วงเวลา 16 นาฬิกาค่ะภายในอาคารภูมิสิริมังคลานุสรณ์ยังคงเปิดให้ประชาชนเข้าถวายสักการะเบื้องหน้าพระฉายาลักษณ์และลงนามถวายความอาลัยอย่างต่อเนื่องเพื่อแสดงออกซึ่งความจงรักภักดีและน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้โดยมีเจ้าหน้าที่คอยอำนวยความสะดวกตลอดเวลาค่ะ
คือเหมือนสูญเสีย แม่ของแผ่นดิน คือเราเกิดมาเราก็ เห็นพระองค์ค่ะมาตลอด จนถึงทุกวันนี้ค่ะ ค่ะเป็นความสูญเสียของ ประชาชนชาวไทย อีกครั้งหนึ่งค่ะ
แล้ววันนี้ตั้งใจมาทำอะไรบ้าง
ก็ มาลงนามถวายความอาลัยค่ะ เรา ไม่สะดวกในการที่จะไป พระบรมมหาราชวังค่ะ ขอน้อมถวายความอาลัย แด่แม่ของแผ่นดิน ด้วยความอาลัยยิ่งค่ะ
ขณะเดียวกันค่ะทางโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ได้จัดเตรียมพื้นที่รองรับประชาชนที่เดินทางมาร่วมแสดงความอาลัยไว้อย่างเป็นระเบียบเรียบร้อยคาดว่าจะมีประชาชนที่หลั่งไหลเข้ามาเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องตลอดทั้งวันบรรยากาศโดยรวมนั้นเป็นไปด้วยความสงบท่ามกลางความอาลัยรักของเหล่าประสบกนิกรที่ต่างรู้สึกเศร้าสะเทือนใจกับการสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ในครั้งนี้เมื่อได้ทราบข่าวการเสด็จสวรรคตของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเพราะตลอดระยะเวลาหลายทศวรรษที่ผ่านมาค่ะพระองค์ทรงเป็นดั่งหลักชัยของแผ่นดินเป็นศูนย์รวมความรักความศรัทธาและเป็นแม่ของแผ่นดินที่ประสบกนิกรชาวไทยต่างเทิดทูนไว้ด้วยความจงรักภักดีอย่างหาที่สุดมิได้ค่ะ ซึ่งนี่ก็เป็นบรรยากาศล่าสุดนะคะที่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยแห่งนี้ค่ะซึ่งทีมงานทีมข่าวของเรานะคะก็ยังคงปักหลักอยู่ที่นี่เพื่อรายงานบรรยากาศเข้าไปจนกว่าจะเข้าสู่พิธีเคลื่อนพระบรมศพในช่วงเย็นวันนี้ค่ะ
รีคะทางด้านประธานาธิบดีสหรัฐนะคะได้โพสต์ข้อความแสดงความเสียใจต่อการสวรรคตของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง นายโดนัลด์ทรัมป์ประธานาธิบดีสหรัฐได้โพสต์ข้อความผ่าน Truth Social แสดงความเสียใจต่อการสวรรคตของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงขอแสดงความเสียใจไปยังประชาชนชาวไทยกับการสูญเสียครั้งใหญ่ นอกจากนี้ทรัมป์กล่าวด้วยว่าได้มุ่งหน้าสู่มาเลเซียเพื่อยืนยันข้อตกลงสันติภาพไทยและกัมพูชาซึ่งตนเองเป็นผู้ไกล่เกลี่ยด้วยความภาคภูมิใจและมีแผนที่จะพบปะกับนายอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีของไทยด้วย เวลา 8 นาฬิกาตามเวลาท้องถิ่นซึ่งเร็วกว่าประเทศไทย 1 ชั่วโมงนายอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเข้าร่วมพิธีเปิดการประชุมสุดยอดผู้นำอาเซียนครั้งที่ 47 โดยนายกรัฐมนตรีจะร่วมลงนามในปฏิญญาการเข้าร่วมเป็นสมาชิกอาเซียนของติมอร์เลสเตถือเป็นประเทศสมาชิกลำดับที่ 11 อย่างเป็นทางการ พร้อมหารือทวิภาคีกับนายอันโตนิโอ กูเตเรสเลขาธิการสหประชาชาติและเข้าร่วมการประชุมสุดยอดอาเซียนครั้งที่ 47 แบบเต็มคณะ สำหรับการลงนามสันติภาพไทยกัมพูชาจะมีขึ้นในเวลา 12 นาฬิกาโดยจะมีนายโดนัลด์ทรัมป์ประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาและนายอันวาอิบราฮิมนายกรัฐมนตรีมาเลเซียในฐานะประธานอาเซียนร่วมเป็นสักขีพยานในการลงนามครั้งนี้
ซอสปรุงรสฝาเขียวตราภูเขาทอง ซอสปรุงรสฝาเขียว เข้มข้นเข้าเนื้อ เพราะทุกจานมีเรื่องราว
ดึงจนเป็นเส้น บะหมี่ที่มีคุณภาพ เส้นต้องเหนียว นุ่มอร่อย ฟิน บะหมี่นายห้างเพ้งความอร่อยในตำนาน
รู้ไหมคะ อาหารธรรมดาธรรมดา ใส่อะไรถึงจะอร่อย ไม่ว่าจะผัด จิ้ม เหยาะซอสปรุงรสอาหารลุงหนวดฝาส้มตราภูเขาทอง ขวดนี้ขวดเดียวก็เอาอยู่ค่ะ หอมอร่อยทุกเมนู
ลูกชิ้นที่ดีมีคุณภาพ เนื้อต้องไม่แข็งไป ไม่นิ่มไป กินแล้วอร่อยติดใจ
โอ้โห สั่งพิเศษลูกชิ้น
คิดถึงลูกชิ้น คิดถึงนายห้างเพ็ง
สนับสนุนโดยซอสปรุงรสตราภูเขาทอง เพราะทุกจานมีเรื่องราว
คิดถึงลูกชิ้น คิดถึงนายห้างเพ้ง น้ำปลาร้าปรุงสุกตราภูเขาทอง แซ่บนัวเข้มข้นรสปลาร้าไทย
ขอเชิญชวนคุณผู้ชมนะคะร่วมรับฟังบทสัมภาษณ์พิเศษผู้สื่อข่าวอาวุโสที่ได้รับสนองงานสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงมาตลอดระยะเวลา 30 ปี เปิดใจการทำงานที่ได้รับประสบการณ์จากการติดตามทำข่าวในพระราชกรณียกิจของพระองค์ท่านมาอย่างยาวนานที่ท่านได้เสด็จพระราชทานไปเยี่ยมราษฎรทั่วทุกพื้นที่ของประเทศพลาดไม่ได้พบกับคุณสมพิษบุษาระในช่วงการสัมภาษณ์พิเศษเวลาประมาณ 15 นาฬิกาทางททบ 5 วันนี้ค่ะ หมดเวลาของข่าวแล้วดิฉันโชติรสสมบูรณ์ต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ